ก็ต้องมองในอนาคตนะครับ
พี่สวัสดีครับ
ท่านใดที่มีควาย
พี่เพชรผสมศรีเนาะ
เพชรผสมศรีครับ
ฟาร์มเฮาซื้ออะไรครับพี่
เต้านมสองเต้านะครับผมก็ถือเข้า
ดอนบ้านบากฟาร์มควายไทยครับ
ดอนบ้านหมากฟาร์มควายไทยอยู่ไสครับ
สนามก็ถือว่าเป็น ที่ตินะครับผม
ราศีสไล
ตินะครับ
ศรีสะเกษครับ
เจ้าหน้าใหม่เนาะ
อำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษเนาะ
ก็
ครับ
อันนี้คือเจ้า
บิ๊กบอสครับ
บิ๊กบอส บิ๊กบอสเนี่ยเป็นลูกของ
บิ๊กอุทัยครับ
บิ๊กอุทัย
ใช่ครับ
กับแม่
แม่พิมยา
พิมยาดา อายุเพิ่นเท่าไหร่ครับพี่
3 ปี 3 เดือนครับ
3 ปี 3 เดือนความสูงครับ
168
168นี่ครับพี่น้องเจ้าบิ๊กบอสของพี่เพชรผสมศรีครับ อำเภอราศีสไลครับพี่น้อง168ความรอครับ ความรอ หน้าตารอ สูงยาวเนื้อหนังตนโต สวยมากเลยครับ พี่เราตอนนี้เขาเปิดรับผสมมาครับ
รับผสมครับโทรสอบถามเลยก็ได้ครับมันจะง่ายกว่า
เอาแบบเบอร์โทรเลยเนาะ
ใช่ครับ091
091
013
013
4447
4447
ครับ
อันนี้คือเบอร์โทรของพี่เพชรเนาะ
ครับเบอร์ส่วนตัวครับ
ครับผม ดีกรีกับแกนแชมป์เนาะ
แกนแชมป์พระราชทานครับ
ถ้วยพระราชทาน
แล้วก็แกนแชมป์หนองบัวลำพู
แล้วก็แกนแชมป์หนองบัวลำพู
ครับปี65เนี่ย
ปี65ปีนี้เลยเนาะ
แล้วก็6แชมป์6แชมป์
2แกน
6แชมป์2แกนแชมป์
6แชมป์กับ2แกนแชมป์ โอ้โหนี่ครับ สุดยอดมาก นี่ครับต้นโตแข้งขา
ครับ
6แชมป์กับ2แกนแชมป์ครับพี่น้องบิ๊กบอสครับ
ครับ ดร.นิมิตครับขออนุญาตแทรก
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ นี่ครับ บิ๊กบอส